สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 10 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ อาจารย์อู่สุดยอดถังอูเหรนได้เห็นทักษะวิญญาณทั้ง 6 ของอู่จางคงทั้ง 5 ทักษะและแม้ว่าเขาจะไม่รู้จริงๆว่าทักษะวิญญาณหมื่นปีคืออะไร แต่พลังที่ไม่มีใครเทียบได้ของการฟันที่สามารถฆ่าลิงปีศาจสามตานั้นก็ชัดเจน ในอนาคตข้าจะแข็งแกร่งขนาดนั้นไหม ถังอูหลินวางอูจางคงเป็นเป้าหมายโดยไม่รู้ตัว ถังอูหลินไปเยี่ยมสมาคมช่างตีเหล็กและไปหามู่เฉินทันที อาจารย์ข้ากลับมาแล้ว เมื่อเห็นลูกศิษย์ที่กระตือรือร้นของเขามู่เฉินก็ยิ้มออกมา เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง วันหยุดของเจ้าผ่อนคลายไหม เขาเป็นคนที่เข้าง่ายที่สุดในบรรดาอาจารย์ของถังอูหลินตราบใดที่เขาไม่ได้อยู่ในระหว่างการสอน เขาก็จะแสดงอารมณ์ที่อบอุ่นออกมา ข้าได้อะไรมามากมายจากมัน แต่ข้าไม่มีโอกาสฝึกฝนการตีเหล็กตลอดเวลา ถังอูหลินก้มหน้าด้วยความอับอาย มู่เฉินหัวเราะออกมาอย่างร่าเริง เจ้าเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์อย่ากังวลเรื่องนี้มาก การพักผ่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนเช่นกัน เมื่อเจ้าไปถึงระดับหนึ่งของการตีขึ้นรูป การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องไม่สำคัญเท่ากับการสะสม และรวบรวมประสบการณ์ของเจ้าอีกต่อไป พ่อ ท่านดีเกินไปสำหรับเขา ทำไมท่านไม่ให้ข้าออกไปเล่นในช่วงวันหยุด ท่านทำให้ข้าตีขึ้นรูปทุกวัน เสียงที่คุ้นเคยคร่ำครวญมู่ซือเดินเข้ามาในห้องด้วยใบหน้าที่มุ่ย มู่เฉินกล่าวว่า เมื่อระดับการตีเหล็กของเจ้าดีเท่ากับของถังอูหลิน เจ้าก็สามารถพักผ่อนได้เช่นกัน มู่ซือจ้องไปที่ถังอูหลินก่อนที่จะกระทืบออกไป ถังอูหลินสูญเสียวิธีจัดการกับความเกลียดชังของศิษย์พี่ของเขา เธอนี่มันดื้อด้านจริงๆ เด็กคนนี้ มู่เฉินขมวดคิ้ว เขาเข้าใจลักษณะการแข่งขันของลูกสาว แต่เขาไม่เคยคิดที่จะแก้ไข เป็นคุณธรรมสำหรับเยาวชนที่มีบุคลิกเช่นนี้ หัวใจที่แข่งขันกันจะผลักดันให้ทำงานหนักขึ้น มู่ซือตั้งเป้าหมายไปที่ถังอูเหรน ไม่เช่นนั้นเธอคงไม่ทำแบบนั้น เป็นเรื่องที่ดีแต่น่าเสียดายที่คู่ต่อสู้ของเธอประหลาดเกินไปเล็กน้อย อูหลินมันไม่ง่ายสำหรับเธอที่จะแซงหน้าเขา เจ้าเพิ่งกลับมาไปพักผ่อนเถอะ แต่ขอเตือนเจ้าว่าการฝึกของเจ้าจะเข้มงวดยิ่งขึ้นจากนี้ไปดังนั้น เตรียมตัวให้พร้อม เนื่องจากเจ้ามีเวลา3วันก่อนที่โรงเรียนจะกลับมาเปิดใหม่ ให้ใช้เวลา1วัน พักผ่อนและกลับไปเรียนรู้อีก2วัน ตกลง การขาดคำเตือนใดๆทำให้ถังอูหลินสบายใจ แต่ถึงกระนั้นเขาก็แก้ไขตัวเอง หลังจากออกจากสำนักงานของมู่เฉิน ถังอูหลินไปรับงานช่างตีเหล็กระดับ3 2อย่างก่อนจะกลับไปที่โรงตีเหล็ก เขานั่งสมาธิตลอดการเดินทางกลับบ้านดังนั้น เขาจึงไม่เหนื่อยเลย และวางแผนที่จะทำงานทั้งสองนี้ให้เสร็จก่อนจะกลับไปเรียนจากมู่เฉิน พวกเขาจะนับเป็นการอบอุ่นร่างกายและป้องกันไม่ให้มือของเขาสั่นเมื่อเขาอยู่กับมู่เฉิน เขาปรับโต๊ะตีเหล็กวางโลหะลงและเริ่มหลอม เขาเริ่มรู้สึกสบายใจกับค้อนโลหะพันกัน เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกประหลาดใจที่ค้นพบความจริงในคำพูดของมู่เฉิน เขาไม่ได้เพียงแต่บอกให้พวกเขาปลอบโยนถังอูหลิน หลังจากผ่านไป1เดือนจากการตีขึ้นรูป กระบวนการที่เขาทำนั้นดำเนินไปอย่างราบรื่นกว่าเมื่อก่อน เขาสามารถสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดี ภายในโลหะและจิตวิญญาณของมันได้อย่างง่ายดายในตอนนี้ ถังอูหลินสันนิษฐานว่าเขาจะผลิตผลิตภัณฑ์ที่ล้มเหลวในครั้งแรกในขณะที่เขาปรับตัวให้เข้ากับการตีขึ้นรูป แต่ตรงกันข้ามกับความคาดหวังของเขากระบวนการทั้งหมดดำเนินไปอย่างราบรื่น โลหะทุกชิ้นผ่านการปรับแต่งพันกันสำเร็จและมีคุณภาพที่สูงกว่าก่อนวันหยุดด้วยความช่วยเหลือของเนตรปีศาจสีม่วง ประสิทธิภาพของเขาได้เพิ่มขึ้น 50% พลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน และเขาได้รับความช่วยเหลือจากการกดทับเนื่องจากวิชากำลังภายในเฉียนเทียนตอนนี้ เขามีความแข็งแกร่งมากขึ้นในการหลอมเป็นเวลานาน นี่เป็นเรื่องน่าประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดในอดีต เขาสามารถปรับแต่งโลหะพันกันทีละชิ้นติดต่อกันเท่านั้น แต่ตอนนี้เขาสามารถทำงานกับ4ชิ้น และลงเอยด้วยผลลัพธ์คุณภาพสูงยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นร้อยกันหรือพันกัน มีหลายเกรดที่ได้รับมอบหมายให้มีคุณภาพ มี3ระดับสำหรับร้อยกัน ต่ำกลางและสูง พันกันมีทั้งหมด5ระดับ โดยมีชั้นที่1อยู่ที่ระดับบนสุด และระดับที่5อยู่ที่ระดับล่าง ทางอุรินมักจะผลิตสินค้าพันกันระดับ4เมื่อโชคเข้าข้างเขาเป็นครั้งคราว เขาจะผลิตโลหะระดับ3ในขณะที่เมื่อมันต่อต้านเขา เขาจะหลอมสินค้าระดับ5แม้ว่าการผลิตสินค้าระดับ5ก็เพียงพอแล้วสำหรับการทำงาน แต่สินค้าระดับ3และสูงกว่าจะได้รับเงินเพิ่มเติม ทางอุเรนยินดีที่ได้พบว่าหลังจากตีโลหะระดับ3และ4ในตอนเริ่มต้น ส่วนที่เหลือทั้งหมดเป็นระดับ2นั่นเป็นเงินพิเศษมากมาย ข้อเท็จจริงที่ว่าคุณภาพของสินค้าของเขาดีขึ้น แสดงว่าเขามีความเข้าใจเรื่องโลหะดีขึ้น อาจารย์มู่บอกข้าก่อนหน้านี้ว่า เมื่อข้าสามารถหลอมโลหะระดับที่1ด้วยอัตราความสำเร็จ 30% ได้ ข้าพร้อมที่จะเข้าสู่ระดับการหลอมวิญญาณ เดิมทีเขาคิดว่ามันจะใช้เวลา3 ปี ก่อนที่เขาจะลองทำได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาสามารถลองได้เร็วกว่าที่เขาคาดไว้ ถ้าเขาสามารถผลิตโลหะระดับ2ได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องพยายามให้ดีที่สุด ระดับแรกจะไปไกลแค่ไหน สิ่งที่ถังอูหลินไม่ทราบก็คือ การเก็บเกี่ยวของเขาจากการเดินทางไปเมืองเทียนโตนั้น น่าประหลาดใจอย่างแท้จริง นอกจากผลไม้เกล็ดมังกรแล้ว ประสบการณ์และความสามารถของเขาในแท่นบูชาวิญญาณชั้นกลาง ได้ขยายมุมมองของเขาเกี่ยวกับสัตว์วิญญาณและทักษะวิญญาณ แต่ทว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การพัฒนาทั้งหมดที่เขาได้รับจากการดูดซับพลังวิญญาณของลิงปีศาจสามตา ในฐานะที่เป็นสัตว์วิญญาณประเภทพลังจิตวิญญาณ พลังงานวิญญาณของลิงปีศาจสามตานั้น มีความผันผวนมากกว่าของสัตว์ทั่วไปมาก เมื่อรวมกับพลังวิญญาณที่เกินขีดจำกัดของร่างกายถังอูหลินต้องเผชิญกับอันตรายมากมาย ถ้าผู้อาวุโสถังไม่มาช่วยเขา การฝึกฝนของเขาจะเบี่ยงเบน ส่งผลให้อย่างดีที่สุดได้รับบาดเจ็บถาวรและอย่างเลวร้ายที่สุด เสียชีวิตอย่างทรมาน ความผิดของอูจางคงเกิดจากความเป็นไปได้ที่ร้ายแรงนี้ แต่ถังอูหลินรอดมาได้และประสบความสำเร็จอย่างมาก แม้ว่าเขาจะไม่ได้ประโยชน์มากเท่ากับการทำลายผนึกของราชามังกรทอง แต่กำไรของเขานั้นชัดเจน จิตวิญญาณของเขาถึงจุดสูงสุดที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ และวิชากำลังภายในเฉียนเทียน ได้ปรับปรุงทั้งพลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณของเขา หลังจากปรับปรุงพลังงานทั้งสองนี้ ความแข็งแกร่งขั้นพื้นฐานของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ไม่ว่าวิญญาจารย์จะมีอาชีพใด พลังงานทั้งสองนี้เป็นส่วนสำคัญของรากฐานของพวกเขา นี่คือเหตุผลที่การพัฒนาของถังโอเรนในเรื่องนี้ช่วยให้การตีขึ้นรูปของเขาดีขึ้น เมื่อเสร็จเร็วกว่าที่เขาคาดไว้ถังโอเรนไม่ได้ไปทำงานทันที แต่เขาเลือกที่จะฝึกฝนวิชากำลังภายในเฉียนเทียน แทนความเข้าใจเรื่องโลหะของเขาลึกซึ้งขึ้น ในช่วงเวลา 2-3 วันนี้ ขณะที่เขาเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างในระหว่างการทำสมาธินี้ ความสงบเป็นเวลา1 เดือนของเมืองทะเลตะวันออก สิ้นสุดลงด้วยการเปิดเทอมใหม่ของโรงเรียน และเต็มไปด้วยเสียงและความตื่นเต้นอีกครั้ง นักเรียนหลั่งไหลเข้ามาในสถาบันการศึกษา ทุกคนเต็มไปด้วยแง่บวก นี่เป็นภาคการศึกษาที่2ของพวกเขา หลังจากที่พวกเขาเรียนเสร็จ พวกเขาจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ชั้นปีถัดไป แม้ว่าพวกเขาจะตั้งตารอที่จะเลื่อนระดับการฝึกฝนขึ้น สำหรับผู้ที่เข้าเรียนในสถาบันวิญญาจารย์ชั้นกลาง พวกเขาต้องไปถึง2วงแหวน เมื่อสำเร็จการศึกษาจาก6ปีในแผนกชั้นกลางมิฉะนั้น พวกเขาจะไม่ได้รับประกาศนียบัตรจบการศึกษา ในทางกลับกัน ผู้ที่อยู่ในแผนกชั้นสูงจำเป็นต้องมีวงแหวน3วง จึงจะสำเร็จการศึกษาได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าสถาบันการศึกษาจะเป็นเช่นไร นักเรียนทุกคนก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการนี้ได้ พวกที่อยู่ชั้นสูงจะถูกกดดันอย่างมากเรื่องเวลา นักเรียนใน2ชั้นแรกยังคงสามารถผ่อนคลายได้ ความเร่งด่วนของการพัฒนาการฝึกฝนของพวกเขายังคงอยู่ที่ด้านหลังของจิตใจ หยุนเซียวและโจชางชือกำลังสำรวจสถาบันการศึกษา ในขณะที่พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆทั้งสองได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีหลังจากปิดเทอมด้วยกัน เจ้าเห็นอูหลินหรือใครในห้องศูนย์บ้างไหม เมื่อพูดถึงพวกเขาแล้วก็มีบางอย่างที่แปลกจริงๆ ข้าได้ยินมาว่าหวังจินชือและจางหยางชือย้ายไปโรงเรียนอื่น โจจางชือยิ้ม พวกเขาคงละอายใจเกินกว่าจะอยู่ในชั้นเรียนเดียวกันกับ3คนนั้น หยุนเซียวกรอกตา เจ้าคิดว่าอัจฉริยะที่มีวงแหวน2วงในชั้นปีที่1อยู่แล้วจะรู้สึกละอายใจไหม เป็นอย่างอื่นอย่างแน่นอนรู้ไหม ข้าพนันได้เลยว่าอูรินรู้สึกกดดันในตอนนี้ ข้าได้ยินมาว่ากูเย่เป็นมหาวิญญาจารย์แล้ว และเขาเป็นเพียงคนเดียวในชั้นเรียนของพวกเขาที่ยังคงมีวงแหวนเพียงวงเดียว ข้าสงสัยว่าห้องศูนย์จะอยู่ได้นานแค่ไหน ดวงตาของโจจางชือเป็นประกาย คงจะดีถ้าห้องเรียนศูนย์ปิดตัวลง ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะต้องกลับมาตอนนี้เราเป็นห้องหนึ่งแล้ว แต่เราต่างก็รู้ดีว่าห้องอื่นๆแข็งแกร่งแค่ไหน เราจะทำยังไงสำหรับการแข่งขันเรื่องระดับห้องของภาคการศึกษานี้ เราจะไม่ถูกลดระดับด้วยอัตรานี้หรือไม่ หยุนเซียวยักไหล่ งั้นเราไปห้องสองกันเถอะ โจจางชือบิดเบี้ยวด้วยความไม่พอใจ เจ้าไม่รู้สึกเสียเกียรติทีมเลยหรือ หยุนเซียวกล่าวว่า เจ้าต้องมีความแข็งแกร่งเพื่อที่จะได้รับเกียรติ เจ้าควรมุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝน แทนที่จะคิดถึงเรื่องไร้ประโยชน์อย่างนั้นหรือ ทั้งสองยังคงสนทนาการต่อไป ขณะเดินทางไปยังหอพักทันใดนั้น มีบางอย่างดึงดูดสายตาของหยุนเซียว เขาสะกิดเพื่อนและกระซิบ ดูสิ นี่กูเย่ โจจางชือมองตามหยุนเซียว และพบกูเย่ที่สวมชุดเครื่องแบบของสถาบันการศึกษา เธอมีรูปลักษณ์ที่ละเอียดอ่อน แต่ไม่สวยเป็นพิเศษอย่างน้อย เธอก็ยังห่างไกลจากระดับของโอหยางซิซิน แต่ทว่านิสัยเฉพาะตัวของเธอมีอิทธิพลเหนือผู้อื่น แม้แต่เสียเซี่ยก็พบว่าตัวเองได้รับผลกระทบจากเธอ มีเพียงถังอูหลินเท่านั้นที่ดูเหมือนจะมีภูมิคุ้มกันต่อเสน่ห์ของเธอ หยุนเซียวและโจจางชือก็ไม่มีข้อยกเว้น พวกเขารู้สึกถูกกดขี่ข่มเหงเมื่อเห็นเธอราวกับว่าพวกเขาเป็นสัตว์วิญญาณระดับต่ำที่เห็นสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังกูเย่โตขึ้นและสวยขึ้นในช่วงปิดเทอมซึ่งทำให้รัศมีครอบงำเธอ กูเย่ไม่ได้สังเกตเห็นทั้งคู่และยังคงเดินไปที่ทางเข้าโรงเรียน เธอไม่สนใจคนอื่นเลยจริงๆ โจจางชือรอให้เธอออกไปก่อนที่เขาจะกระซิบกับเพื่อนของเขา หยุนเซียวหัวเราะเยาะเข้าใจอะไรไหมข้ารู้มานานแล้วว่ากูเย่นั้นแข็งแกร่งที่สุดในห้องศูนย์ข้าไม่คิดว่าใครที่ต่ำกว่าชั้นปีที่5จะตรงกับเธอ ถ้าห้องศูนย์เข้าร่วมการแข่งขันเลื่อนระดับห้อง ฮ่าฮ่าข้าไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าเธอจะส่องแสงได้มากแค่ไหน เธอแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ แข็งแกร่งกว่าเสียเซี่ยงงั้นเหรอหยุนเซียวยิ้มน่าจะใช่ ภายนอกอาคารอาจารย์ อาจารย์อูโปรดดูแลนักเรียนคนนี้ด้วย เราได้ตรวจสอบเธอแล้ว และเธอมีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่ห้องศูนย์อย่างแน่นอน หลงเหิงชูเคร่งขรึมบอกอูจางคง อูจางคงเลื่อนสายตาไปทางหลงเหิงชู ก่อนที่จะก้มศีรษะลงเพื่อมองไปที่หญิงสาวที่ขี้อายต่อหน้าเขา เขาพูดอย่างเย็นชาว่า ห้องของข้ารับแต่สัตว์ประหลาดเท่านั้น ไม่ใช่คนธรรมดา ท่านคิดว่าเธอมีคุณสมบัติหรือไม่ เธอมีวงแหวนเพียงวงเดียว หลงเหิงชูขมวดคิ้ว พูดถึงเรื่องนั้นอาจารย์อูข้าคิดว่า ห้องศูนย์ของเจ้าสามารถปรับเปลี่ยนบางอย่างได้ ไม่มีปัญหากับกูเย่และเสียเซี่ย แต่ทำไมจางหยางซือและหวังจินชือถึงจากไป ท่านประธานสถาบันการศึกษาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้า แต่ข้าไม่คิดว่าการบังคับให้สองมหาวิญญาจารย์ออกไป เพื่อประโยชน์ของถังเหรนที่มีวงแหวนวงเดียวนั้นถูกต้อง แล้วทำไมห้องศูนย์ถึงยังต้องมีอยู่ ข้าพบอัจฉริยะเพราะเจ้า แต่เจ้ากำลังหาข้อแก้ตัวทุกรูปแบบ ข้าจะขอให้สถาบันการศึกษา ปิดห้องเรียนศูนย์เนื่องจากเจ้ามีนักเรียนเพียง3คนเท่านั้น อูจางคงจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เยือกเย็น ท่านควรพูดแบบนั้นกับท่านประธานแทนข้า นักเรียนมีทางเลือกของตัวเองและข้าก็มีทางเลือกของข้า เจ้าคือซูเซียวหยานใช่ไหม ข้าจะให้โอกาสเจ้า เจ้ามีเวลา1 เดือนในการได้รับอนุมัติของข้าและนักเรียนของข้า ถ้าเจ้าไม่ทำ ไม่ว่าภูมิหลังของเจ้าจะเป็นอย่างไร ข้าจะไม่ยอมรับเจ้าเป็นนักเรียนของข้าเข้าใจไหม ซูเซียวหยานฟังโดยก้มศีรษะลงและพยักหน้าอย่างขี้อาย เธอต้องการฝังหัวเล็กๆของเธอไว้ในอกของเธอตอนนี้ ปฏิบัติตามข้า ข้าจะจัดการเรื่องงานของพรรคให้ อูจางคงไม่สนใจที่จะบอกลาหลงเหิงชู เขาหันหลังกลับอย่างรวดเร็วและจากไป ซูเซียวหยานรีบตามอูจางคง สายตาของหลงหงชูได้ติดตามการจากไป ขณะที่ริมฝีปากของเขายกขึ้นที่ขอบ เขาไม่ได้คิดว่าพฤติกรรมของอู่จางคงนั้นไม่สมเหตุสมผลหรือหงุดหงิดเลยสักนิด ผู้ชายคนนั้นเขาสนใจห้องศูนย์จริงๆ เขาจะไม่ยอมแพ้เป็นอย่างอื่นดีจัง เป็นเรื่องดีที่เขาใส่ใจ เพราะมันจะกระตุ้นให้เขาพยายามอย่างเต็มที่ ข้าหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดี เขานั่งลงและกดหมายเลขอย่างรวดเร็วบนเครื่องสื่อสารวิญญาณของเขา ทักทายท่านประธาน ข้ามีความคิด ภาคเรียนที่แล้วนี้เราทุ่มทรัพยากรลงในห้องเรียนศูนย์ แต่ตั้งแต่นักเรียน2คนออกไป คณะกรรมการก็ตั้งคำถามกับการตัดสินใจของท่านใช่ไหม ข้าเชื่อว่าถึงเวลาที่จะแสดงความแข็งแกร่งของห้องศูนย์ ในขณะเดียวกันก็ตัดสินใจว่าจะสนับสนุนความพยายามนี้ต่อไปหรือไม่ ท่านคิดอย่างไร หลงเหิงชูฟังอีกบรรทัดหนึ่งและพยักหน้า ใช่ นั่นคือสิ่งที่ข้ากำลังคิด เราจะให้พวกเขาไป แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาไปอย่างไร แต่พวกเขายังเด็กอยู่ดังนั้น มันควรจะดีตราบใดที่พวกเขาบรรลุผลที่ดี และได้รับเกียรติให้สถาบันการศึกษาของเราด้วยวิธีนี้ ทุกคนจะสังเกตเห็นความเหนือกว่าของอาจารย์ในโรงเรียนของเรา เมื่อพวกเขารู้เรื่องนี้แล้วอัจฉริยะจะไม่มาสมัครในโรงเรียนของเราอีกหรือ ใช่ใช่ ข้าจะได้เริ่มการจัดเตรียม ขณะที่ซูเซียวหยานเดินตามอู่จางคง ดวงตาที่เป็นประกายของเธอจับจ้องไปที่สภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย โรงเรียนเก่าของเธอเป็นโรงเรียนธรรมดา และเนื่องจากครอบครัวของเธอให้ความสำคัญกับเธอมากเกินไป ชีวิตของเธอจึงปราศจากความยากลำบากใดๆ มันเป็นการกลายพันธุ์ในวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอที่นำเธอไปสู่เส้นทางนี้ เดิมทีเธอเริ่มเดินบนเส้นทางนี้อย่างไม่เต็มใจ แต่หลังจากพบกับอู่จางคง การปฏิเสธของเธอก็ลดลงอย่างรวดเร็ว รอ อาจารย์อู่หล่อและเท่มาก หัวใจของเธอเต้นอยู่ในอกของเธอ ทว่าในวินาทีต่อมา เธอจำเพื่อนร่วมชั้นที่เธอเคยสืบหามา หลังจากพบพวกเขาครั้งหนึ่งตอนที่พวกเขาทุบตีพี่ชายของเธอ พี่ชายประมาท แต่ก็ยังแข็งแกร่ง พี่ชายไม่สามารถแม้แต่จะต่อสู้กับผู้หญิงที่แก่กว่าข้าเพียงเล็กน้อย น่าเสียดายสำหรับซูเซียวหยู เขาไม่รู้ถึงความคิดของซูเซียวหยานไม่เช่นนั้น เขาคงจะสำลักตาย นี่คือห้องพักของเจ้า อู่จางคงกล่าวขณะที่เปิดประตูและเข้าไป ซูเซียวหยานตามเขาเข้าไปข้างในเพียงเพื่อจะตกใจเมื่อเห็นเตียงเดียว ดูเหมือนจะเก็บดีเกินกว่าจะเป็นจริงได้ หอพักนักศึกษาแบบนี้ที่มีบรรยากาศดีๆแบบนี้ ข้าเคยได้รับการดูแลพิเศษมาก่อน แต่ข้ายังมีเพื่อนร่วมห้องอยู่ จำไว้ว่าทุกสิ่งที่เจ้าได้รับเพราะตอนนี้เจ้าอยู่ในห้องศูนย์แต่เจ้ายังมีเวลาอีก1 เดือนในการพิสูจน์ตัวเองอูจางคงหันส้นเท้าของเขาและออกจากห้อง ทิ้งไว้ข้างหลังซูเซียวหยานมองห้องอย่างสงสัยแต่ในไม่ช้ารอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่มีเสน่ห์ของเธอ ดูเหมือนว่าข้าต้องทำให้ดีที่สุดข้ามีอาจารย์ที่หล่อเหลา และเพื่อนร่วมชั้นที่เข้มแข็งสิ่งต่างๆจะเป็นเรื่องสนุกอะไรนะทำไมถึงมีรูในกำแพงหลังจากที่เธอมองเห็นรูในผนังห้องใหม่ของเธอซูเซียวหยานก็ก้มลงมองดูรูนั้นได้เห็นอีกห้องหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนี่จะเห็นไปทางไหนเธอพึมพำกับตัวเองเธอหยิบผ้าขึ้นมาปิดรูอย่างระมัดระวังกลัวว่าจะมีใครแอบมองมาทางอื่นทันใดนั้นก็มีเสียงดังเกิดขึ้น3 ครั้งเธอสะดุ้งตกใจกับเสียงเคาะที่รุนแรงและรีบเดินไปที่ประตูโดยคิดว่ามีใครบางคนอยู่ข้างนอกแต่เมื่อเธอโผล่หัวออกมาก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเธอกลับเห็นร่างที่คุ้นเคยเคาะประตูห้องข้างๆเธอแทน เขาเป็นเด็กชายรูปงามที่ละเอียดอ่อนและมีกลิ่นอายของความหนาวเย็นเล็กน้อยอูรินเจ้ากลับมาแล้วหรือยังเจ้าบ้านี่จะปรากฏตัวและหายตัวไปในพริบตาเสมอนั่นคือเขาซูเซียวหยานสามารถระบุเด็กชายได้ทันทีเขาใช่เด็กคนที่ถือกิจคนนั้นใช่หรือไม่ ไม่มีใครอยู่ในนั้นซูเซียวหยานกล่าวเจ้าเป็นใคร มาที่นี่ทำไม เวลาผ่านไปนานพอแล้วตั้งแต่การพบกันครั้งล่าสุดพร้อมกับการปรากฏตัวของเธอที่อ่อนแอเสียเสียไม่รู้จักซูเซียวหยาน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ